ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถยนต์โดยสารบังเอิญว่ารถยนต์คันนี้นะครับลูกจ้างนะครับวันนั้นเนี่ยคนที่เขามีหน้าที่ขับรถเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่อยู่นะครับมีลูกจ้างอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเขาไม่ได้มีหน้าที่ขับรถนะครับเขามีหน้าที่ตรวจตั๋ว รถโดยสารนะครับมาขับรถคันนั้นแทนพอขับเนี่ยนะครับโดยความที่ว่าเขาไม่ใช่คนขับอาชีพนะครับพอขับไปแล้วเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุนะครับร้ายแรงเลยนะครับผู้โดยสารเนี่ยนะครับซึ่งโดยสารมาในรถเนี่ยนะครับเขาเนี่ยต้องถูกตัดข้อมือขวาเลยนะครับคดีเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มายื่นฟ้องนะครับนายจ้างเนี่ยก็มาต่อสู้นะครับว่าลูกจ้างคนนี้ขับรถเนี่ยโดยพลการไม่ได้ขับในทางการที่จ้างนะครับอันนี้ในประเด็นหนึ่งละส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าการที่ผู้โดยสารเนี่ยนะครับซึ่งเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับตัดข้อมือทิ้งเลยเนี่ยถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยนะครับเขาก็ทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็ขาดความเจริญก้าวหน้าเลยนะครับแล้วก็สร้างความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าค่าเสียหายเนี่ยอันที่ไม่สามารถคิดคำนวณเป็นเงินได้เนี่ยศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยให้ไหมครับในคดีในลักษณะแบบนี้ก่อนอื่นเนี่ยนะครับที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนเนี่ยให้มาดูหลักกฎหมายกันก่อนนะครับคดีเนี่ยครับมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 425 วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่านายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นทีนี้ครับนอกจากมาตรา 425 แล้วนะครับศาลเนี่ยท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับมาตรา 444 นะครับค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิดวรรคแรกเลยนะครับในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายเนี่ยชอบที่จะได้ชดใช้ค่าเสียหายอันตนต้องเสียไปนะครับและค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานโดยสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วยนะครับวรรค2นะครับถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะอย่างรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้มีแท้จริงเพียงใดศาลจะกล่าวไว้ในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิ ที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีก็ได้คดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ย หยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 446 เข้ามาปรับใช้ด้วยนะครับในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีนั้นในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้นะครับและไม่ตกสืบไปทายาทเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มต้นฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่จะต้องเสียหายเพราะผู้ใดเนี่ยทำผิดอาญาเป็นทุศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกันคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์3มาตราที่เกี่ยวกับละเมิดแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 634 นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ขนส่งจะต้องรับผิดต่อคนโดยสารในความเสียหายอันเกิดแก่ตัวเขาหรือในความเสื่อมเสียอย่างใดๆอันเป็นผลโดยตรงแต่การที่จะต้องชักช้าในการขนส่งนะครับเว้นแต่การเสียหายหรือชักช้านั้นเนี่ยเกิดเหตุสุดวิสัยหรือเกิดแต่ความผิดของคนโดยสารนั่นเองคดีเนี่ยนะครับศาลยังหยิบยกมาตรานะครับ608นะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรับขนเนี่ยนะครับอันว่าผู้ขนส่งภายในความหมายแห่งกฎหมายลักษณะนี้คือบุคคลผู้รับขนส่งของหรือคนโดยสารเพื่อบำเหน็จเป็นในทางการค้าปกติของตนเนี่ยนะครับคดีเนี่ยครับศาลเนี่ยท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเข้ามาปรับเนี่ยหลายมาตราเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับคดีนี้นะครับลูกจ้างของบริษัทเดินรถโดยสารเนี่ยเป็นสารวัตรควบคุมการเดินรถและตรวจตั๋วนะครับขับรถโดยประมาทในเส้นทางของบริษัทในทางการค้าปกตินะครับเพราะคนขับไม่อยู่บริษัทเนี่ยต้องรับผิดในความเสียหายที่รถตกนะครับคนโดยสารเนี่ยต้องตัดแขนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับมาตรา 634 นะครับต้องใช้ค่าเสียหายรวมถึงการที่โจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายต้องตัดข้อมือขวาใช้แขนเทียมนะครับแทนเสียความสามารถประกอบการงานและความเสียหายเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเงินด้วยนะครับคดีเนี่ยครับ ศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษาให้จำเลยร่วมกันนะครับใช้ค่าเสียหายเนี่ยให้โจทก์นะครับ 40,635 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับต่อมานะครับโจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านพิพากษาแก้ให้ใช้เงินเพิ่มเนี่ยอีก 30,000 บาทนะครับโจทก์และจำเลยนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์และจำเลยเนี่ยก็ได้ยื่นฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าแบบนี้นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังได้ว่าจำเลยที่2นะครับเป็นบริษัทจำกัดซึ่งได้รับสัมปทานเดินรถขนส่งคนโดยสารนะครับในเส้นทางระหว่างสงขลาหาดใหญ่ในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของจำเลยที่2นะครับได้ขับรถยนต์บรรทุกคนโดยสารของจำเลยที่2นะครับจากหาดใหญ่เนี่ยจะไปสงขลาโดยประมาทฉลับลงคูข้างทางนะครับเป็นเหตุให้โจทก์นะครับซึ่งโดยสารไปในรถเนี่ยนะครับได้รับอันตรายแก่กายถึงกับต้องถูกตัดข้อมือขวาทิ้งนะครับเป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ตามฎีกาของโจทก์นะครับและจำเลยที่2เนี่ยคงมีประเด็นเนี่ยมาสู่ศาลฎีกาเนี่ย2ประการคือ 1. จำเลยที่2เนี่ยครับจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์หรือไม่ประเด็นที่2นะครับเรื่องค่าเสียหายของโจทก์ประเด็นที่1เนี่ยนะครับจำเลยที่2เนี่ยฎีกาว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกระทำของจำเลยที่1นอกเหนือหน้าที่การงานในทางการที่จ้างจำเลยที่2เนี่ยนะครับจึงไม่ต้องร่วมรับผิดศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าแม้จำเลยที่1นะครับจะเป็นสารวัตรเดินรถมีหน้าที่ควบคุมการเดินรถและตรวจตั๋วนะครับมิได้เป็นพนักงานขับรถประจำรถยนต์โดยสารคันดังกล่าวนะครับตามที่จำเลยที่2นำสืบต่อสู้ก็ตามแต่การที่จำเลยที่1นะครับในฐานะที่เป็นลูกจ้างผู้มีหน้าที่ควบคุมการเดินรถคันดังกล่าวนะครับของจำเลยที่2เนี่ยเห็นมีคนโดยสารเนี่ยเต็มรถและคนขับไม่อยู่นะครับจึงเข้าทำหน้าที่ขับเพื่อพาผู้โดยสารเนี่ยไปส่งในเส้นทางสงขลาหาดใหญ่ อันเป็นเส้นทางในสัมปทานเดินรถของจำเลยที่2เสียนั่นเองนะครับย่อมเป็นที่เห็นได้ว่าจำเลยที่1เนี่ยได้กระทำการขับรถคันเกิดเหตุนะครับรับส่งคนโดยสารเนี่ยในทางการค้าปกติของจำเลยที่2นั่นเองนะครับข้อเท็จจริงในคดีเรื่องนี้รับฟังได้ว่าจำเลยที่2นะครับเป็นบริษัทที่กระทำการรับขนคนโดยสารตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 608 นะครับซึ่งต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดขึ้นแก่โจทก์ซึ่งเป็นคนโดยสารนะครับเว้นแต่การเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดแต่ความผิดของโจทก์เองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 634 นะครับเมื่อเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะจำเลยที่1เนี่ยขับรถโดยประมาททำให้โจทก์เสียหายจำเลยที่2นะครับจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์นะครับค่าเสียหายเนี่ยเกี่ยวกับการที่โจทก์เนี่ยถูกตัดข้อมือขวาประกอบอาชีพไม่ถนัดนะครับทำให้รายได้ตกต่ำค่าเสียหายรายการนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยฟังว่าโจทก์เนี่ยไม่ขาดประโยชน์จากการขายอาหารนะครับจำเลยเนี่ยไม่ต้องชดใช้แต่ศาลอุทธรณ์เนี่ยวินิจฉัยว่าโจทก์เนี่ยสืบไม่ได้เป็นกิจจลักษณะว่าโจทก์เนี่ยมีรายได้จากการขายอาหารและยางพาราเนี่ยเท่าใดแน่ แต่การที่ต้องถูกตัดข้อมือและใช้แขนเทียมเนี่ยทำให้เสียความสามารถเนี่ยในการประกอบการงานนะครับจึงให้โจทก์เนี่ยได้รับค่าเสียหายในกรณีนี้อีก 30,000 บาทนะครับโจทก์ฎีกาว่าโจทก์เนี่ยควรจะได้ 480,000 บาทเต็มตามฟ้องนะครับจำเลยที่2เนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยไม่ควรได้เลยเพราะโจทก์เนี่ยไม่ได้ประกอบการค้าอย่างใดๆเนี่ยเป็นกิจจลักษณะ ขณะเนี่ยบ่อนชนโคเนี่ยก็เลิกแล้วโจทก์เนี่ยไม่ได้ขายอาหารแล้วโจทก์เนี่ยไม่ได้ค้ายางพาราด้วยนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิเคราะห์เห็นว่าการที่โจทก์เนี่ยนะครับต้องถูกตัดข้อมือขวาและใช้แขนเทียมแทนเนี่ยย่อมทำให้โจทก์เนี่ยเสียความสามารถประกอบการงานเนี่ยไปโดยสิ้นเชิงหรือบางส่วนเลยนะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดให้โจทก์เนี่ยได้รับการชดใช้เนี่ยค่าเสียหายส่วนนี้เป็นเงิน 30,000 บาทเนี่ยเป็นการเหมาะสมและชอบด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 444 แล้วนะครับค่าเสียหายที่โจทก์เนี่ยนะครับเรียกเป็นค่าตกใจและกระทบกระเทือนจิตใจเพราะสูญเสียมือขวานะครับซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยว่าไม่มีบทกฎหมายสนับสนุนให้เรียกได้แต่เห็นว่าการที่โจทก์นะครับต้องถูกตัดข้อมือเนี่ยอันเป็นความเสียหายแก่ร่างกายนะครับโจทก์เนี่ยชอบที่จะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายเพราะพิการไปตลอดชีวิตนะครับจำนวนเนี่ยเป็นเงินเนี่ย 30,000 บาทและศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นพ้องด้วยนั้นโจทก์ฎีกาว่าโจทก์เนี่ยควรจะได้ค่าเสียหายเนื่องจากโจทก์เนี่ยทุกข์ระกำใจเพราะสูญเสียแขนเนี่ย 60,000 บาทตามฟ้องนะครับจำเลยฎีกาว่าแม้นแขนโจทก์เนี่ยจะขาดไปแต่ใช้แขนเทียมได้และควรได้รับค่าเสียหายเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะครับศาลฎีกาเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าค่าเสียหายทางจิตใจเนี่ยที่โจทก์เกิดจากความตกใจ หรือกระทบกระเทือนจิตใจเนี่ยไม่มีบทกฎหมายบัญญัติให้เรียกร้องได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีตามคำฟ้องนะครับของโจทก์เนี่ยที่บรรยายว่าผลแห่งการละเมิดทำให้โจทก์ตกใจเป็นอย่างมากและการที่โจทก์เนี่ยต้องสูญเสียแขนขวาไปเนี่ยเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจโจทก์เป็นอย่างยิ่งโจทก์ขอคิดค่าเสียหายส่วนนี้นะครับ 60,000 บาทนั้นพอแปลได้ว่านะครับโจทก์เนี่ยประสงค์เรียกร้องค่าเสียหายเพราะเหตุที่โจทก์เนี่ยถูกตัดข้อมือขวาเนี่ยนะครับนั่นเองเป็นการเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับซึ่งโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องเอาได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 444 นะครับและศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าการที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ย กำหนดให้โจทก์เนี่ยได้รับค่าเสียหายในส่วนนี้ให้แก่โจทก์เป็นเงิน 30,000 บาทนั้นเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับโอ้คดีนี้ครับต่อสู้กันมานะครับ3ศาลเลยนะครับพอดีนะครับโจทก์เนี่ยโดยสารรถคันดังกล่าวไปวันดังกล่าวเนี่ยนะครับคนขับรถเนี่ยตัวจริงเนี่ยไม่อยู่นะครับคนตัวเนี่ยก็มาขับรถแทนคดีนี้ครับรถเนี่ยฉลับนะครับแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโจทก์เนี่ยครับถูกตัดข้อมือขวาเลยนะครับสร้างความสูญเสียให้กับตัวโจทก์เลยนะครับโจทก์เนี่ยก็มาเรียกร้องนะครับศาลเนี่ยวินิจฉัยให้นะครับว่าเป็นค่าเสียหายเนี่ยซึ่งไม่สามารถคิดคำนวณเป็นเงินได้เป็นค่าทุกเวทนาเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1447/2523 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีได้นะครับสำหรับคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วไปเฉี่ยวชนเขานะครับทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยนะครับท่านต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาคนเจ็บนะครับอยากนำเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านอย่าให้ประกันภาคบังคับหรือพรบขาดนะครับหรือก็ถ้าสมมุติเกิดว่าท่านมีรถนะครับท่านต้องทำประกันภาคสมัครใจไว้เลยสำหรับคนที่ซื้อประกันแล้วนะครับท่านมีประกันภาคบังคับแล้วแล้วก็มีประกันภาคสมัครใจแล้วเนี่ยนะครับอยากนำเรียนนะครับว่าท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังขับรถเนี่ยโดยการที่เราเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางของเราวันนี้นะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยนำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ